สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์หลังเล่น Dragon's Dogma สอง จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ สิ้นสุดการรอคอยสำหรับ Dragon's Dogma สอง นะครับ ผลงานเกมภาคต่อ Action RPG ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในภาคแรก ครั้งนี้ Dragon's Dogma สอง ผมได้เล่นมาแล้ว จึงมาเล่าความรู้สึกให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ เกมนี้นะครับเป็นแนว Action RPG ที่มีรูปแบบเป็น Open World นะครับ จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเดินสำรวจ map ได้อย่างอิสระนะครับ รวมถึงมีการต่อสู้ที่สนุกเร้าใจท้าทายผู้เล่นนะครับ และตัวละครยังมีหลายคลาสนะครับให้เราเลือกเล่นกันมากมายเลยทีเดียว สิ่งที่น่าสนใจของ Dragon's Dogma สอง นะครับก็คือการทำภารกิจต่างๆนะครับแล้วก็การสำรวจโลกของมันเนี่ยค่อนข้างอิสระนะครับแล้วก็บรรยากาศของเกมเนี่ยทำได้สวยงามเอามากๆเลยนะครับซึ่งเป็นจุดแข็งของเกมนี้เลยจริงๆ โดยปกติของเกม Open World นะครับก็จะให้ผู้เล่นเนี่ยเดินสำรวจโลกได้อย่างอิสระนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเป็นการเดินเท้าได้อย่างสนุกมากๆนะครับการสำรวจจุดต่างๆการไปเจอศัตรูนะครับเรียกได้ว่ามันเซอร์ไพรส์เราทุกครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินไปเจอถ้ำต่างๆนะครับการไปเจอศัตรูตัวใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยักษ์เป็นมังกรนะครับแล้วก็เป็นศัตรูที่อยู่กันเป็นกลุ่มและเราก็ใช้การต่อสู้ในแบบของเรานะครับต่อสู้กับเหล่าศัตรูต่างๆนะครับจุดนี้เนี่ยแต่ละคนก็มีการเล่นไม่เหมือนกันนะครับมันเลยทำให้เกมเนี่ยมีความสนุกเอามากๆเลยนอกจากนั้นเกมยังมีผู้ช่วยนะครับเป็นเพื่อนๆเรานะครับที่เดินตามเราไปตาม map นะครับเรียกได้ว่าไม่เหงากันเลยทีเดียวรวมถึงเพื่อนๆเราที่เป็น เอ ไอ นะครับก็จะช่วยเหลือเรานะครับในการต่อสู้ด้วยนะครับแม้กระทั่งในการทำ quest ก็ตามเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีการบอกใบ้นะครับแล้วก็เดินตามเราไปในจุดต่างๆนะครับแล้วก็มีภารกิจต่างๆให้ร่วมทำนะครับแม้กระทั่ง quest ต่างๆเนี่ยการผ่านเงื่อนไขมันก็จะไม่ได้ตายตัวนะครับคือมันมีการผ่านด่านผ่าน quest เนี่ยผ่านภารกิจในหลายๆรูปแบบนะครับแล้วก็เส้นเรื่องนะครับเค้าโครงต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับจุดนี้เนี่ยทำให้เกมเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆเลยในความรู้สึกส่วนตัวแล้วนะครับผมผ่านการเล่นเกม Open World มาเยอะนะครับส่วนใหญ่เนี่ยพอเดินไปสถานที่ต่างๆเนี่ยซ้ำๆกันเนี่ยก็จะมีการ fast travel นะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยใช้เดินเท้าสนุกนะครับเรียกได้ว่าเราจะได้เจอสิ่งต่างๆที่มันเซอร์ไพรส์เราตลอดและเรายังเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับสามารถเจอ quest ระหว่างทางต่างๆเนี่ยทำให้การเดินเท้าเนี่ยมันสนุกนะครับเราจะเจออะไรที่คาดไม่ถึงด้วยนะครับจุดนี้เนี่ยผมว่าตัวเกมเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้รับอารมณ์ถึงความ real นะครับที่เกมเนี่ยไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเรามากนะครับบางจุดเนี่ยเราต้องหาเองนะครับ เอ็น พี ซี หรือว่า quest ต่างๆเนี่ยเราจะเป็นจะต้องเอ่อเดินไปเจอด้วยตัวเองด้วยซ้ำนะครับ เกมเนี่ยจะไม่ได้มีการบอกใบ้อะไรมากมายนะครับ จุดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่เล่น Dragon's Dogma มาเนี่ยจะได้รับความเป็นธรรมชาติที่เกมมันมอบให้จริงๆนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่ผมชอบเอามากๆของเกมนี้เลย การต่อสู้กับศัตรูตัวใหญ่ๆ การต่อสู้กับบอสเนี่ยมันสนุกนะครับ ซึ่งใครที่เล่นเกม Action อาร์ พี จี มาเนี่ย Dragon's Dogma สอง เนี่ยเป็นเกมที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยงัดศักยภาพของตัวเองออกมานะครับ ใครเล่นแบบไหนชอบแบบไหนนะครับ ถนัดแบบไหน เรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีอิสระในการใช้งานตัวละครนะครับ การต่อสู้ของมันก็เลยค่อนข้างดูอลังการนะครับ ดูเท่นะครับ แล้วก็การใช้ skill การใช้ท่าต่างๆในการต่อสู้เนี่ยมันสวยงามนะครับ ผมเลยค่อนข้างชอบระบบการต่อสู้ของเกมนี้ สรุปโดยรวมนะครับ หลังจากเล่นมาแล้วเนี่ย Dragon's Dogma สอง เนี่ยไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะครับ กับการรอคอยนะครับ ถือว่าใครเป็นแฟนเกมนี้หรือว่าอยากลองสัมผัส Action อาร์ พี จี ที่มีความแฟนตาซีนะครับ Dragon's Dogma สอง เนี่ยตอบโจทย์ผู้เล่นอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ